สบายดีป้าลุงพวกขอกระซองน้องมอสคือเก่าเมื่อนี้น้องแยมเป็นตากล้องให้น้องทรายไปลงเลย หากะลงมาดำไห้ดำนามือแรก หากะแล้วไปให้หนึ่ง ดำแต่เช้าตอนนี้ก็สิบโมงกว่าละ พากันดำให้ไหนใกล้สิได้เลยล่ะไปลงเลยให้ที่สองก็ได้ ให้ก็คามให้นี่ให้มันง่ายเลย แต่ว่าแล้วแล้ว มาต่อให้ตะกร้าให้ตัวนี้ ปีนี้บ่ได้ตก ตกให้ลุ่มพู สามตา จึงได้แม่บุกเจ้า เขาเจ้าเมาให้อยู่กลาง <laughs>
แบบเลยไปลุงเลย
เฮ้ย
แต่ก็จะเที่ยงได้ต้องให้
แต่ แต่เก่านะเที่ยง
สบายดีปะลุง
น้องมอดกาให้พู
มื้อนี้อันดำหน้าสองให้บ่เที่ยง
อืมที่ห้างห้างกับสิบโมงกว่าได้นี่
เออแต่เก้าน่ะสองให้นี่บ่ายได้นี่จะได้ขึ้น
บ่ายโมงบ่
เออ
หาได้ให้ตัวน่ะ
อ่ากำลังดำหน้ามือแรกปะลุงเอ้ยปีนี้
หากระปักกกแหกบ่
แม่น เพราะว่าขนาดตกก้าก่อนหมู่ได้ปีนี้ยังมันยังได้ดำน้ำลัง
อืมเขาเจ้าดำก่อนนะ
อ่าเขาจะได้ดำก่อน
มาเป็นยังเฮากะ
อ่าเขาก็สิเลี้ยวก่อนเขาเจ้าผัวเขาเจ้าจะบดน้ำแล้ว
อืม พอน้ำหน้าเฮาหลายป้าเจ้าของซ่องบ่ลุงเอ้ย อัดกะเลย โอ้น้ำข้าวจักจานอยู่ ถ้ากะให้นี่ที่โลกเมื่อวานนี่หยาบ่ลุงเอ้ยกะก็ยังบ่เหลือเหลือยังบ่ทันหลาย
ได้ประมาณว่าให้หนึ่งให้ครึ่ง
ประมาณได้ให้หนึ่งแล้วเนาะ
ได้ได้เลยนะ
เออ
เฮ้ยก้าสี่สิบเพื่อนอ่ะ
สี่สิบผู้ตีนี่
โอ้ยพ่อให้ใหญ่หนึ่งนะ
เออพอกะน้อยเนาะ
แม่
เลือกเอา
ปวดเปลือง
ได้มีดนะเห็นอยู่บ่
ว่านวันหนึ่งได้เยอะ
นี่
โอ้ยให้ใหญ่หนึ่งคนแล้วนะ
มัดหนึ่งอยู่ว่างแล้วนะ พออยู่มั้ง
อืม โอ้แดดปลาลุงเมื่อปีนี่
แดดว่าซะผู้
น้าพระเจ้าน่ะเบิดแล้ว
โบกไว้บาบเนาะ
แม่น
แต่ว่าหน้าหน้าของเรายังบ่ทันสุดจ้ะ ปะก่อน
นี่ลองน้ำแต่เอานี่ยังได้ดำอยู่หลายเสาเติบ
อ้าตะปั่นไว้อีพ่อว่าอัน ว่าดำมันห่างๆเบิ่งหน้าหน้าเพิ่นที่สมกับหน้าหน้าแม่น้องเทน คือกันแล้วนะ
<laughs> คือกันขนาดถ้าอันหนาหน้าเท่นบ่
อืม
ก็บ่ดีก็บ่ห่างซั่นนี่พอดี
หน้าหน้าเทนก็ ซ้ำนี่แหละ
นี่นะบ่ดำ
แล้วหน้าหน้าเฮาอีพุ่นผู้ จักห่างหรือบ่ห่าง อันนั้นกระทั่งนั่นก็พ่อน้องพล กำลังไถ กะเพิ่นสองร้อยกว่าว่าซั่น ดำเบิดมื้อ มีแต่แม่เฮาผู้เดียวนี่แหละดำสะกว่าหมู่
เสี่ยวเสี่ยว เลยด้านซ่าวัดทุกความสามารถ
<laughs> บ่หยอกซื่อๆบ่ลุงเอ้ย
กูได้รับทราบเขาอยู่ข้างกลาง
<laughs>
ไว้ให้เป็นหลอกไว้ทางกลางเลย
เออ
ข้าล่ะเขาอยู่กลาง
ของเฮาก็เมาขอบทั้งนี้ก็เมาขอบทั้งนั้นก็เมาขอบ ทั้งหมดหน้าหน้าเพิ่นเบิดไปครึ่งให้ฟู้ยโพดโพ อืมลกกะเมื่อวานนี่กะกะกะขาทั่วโกน เบิดเป็นแถบเลย
กล้า กล้าแต่กล้างามแต่ว่าขาดหัวโกน
อืมแต่ว่ากะน่ะงาม เป็นกีบสวยอยู่ เบิ่งหน้าหน้าเพิ่น สุดให้หนึ่ง กระโดะกระดิอ่ะ เพิ่นว่าปีนี้ดำห่างหน่อยๆหนึ่งว่าซั่นปีกายนี่บ่ห่างปานใด ปีนี้เอาห่างกว่าเก่าว่าปีหน้าบ่ห่างกว่านี้บ่ซะ
ทางเบิ่งคันดำมาเข้ามานานห่างได้เข่ากับดำห่าง
ใส่ส่งเอดำหน้าหรือดำหน้าไว้
ว้าเตอใส่ทรงเอดำหน้าเลยวะ
เอาแต่น้อยเนาะ
เออ
บ่เป็นหยัง
คันมีส่งเอตัวหนึ่งแห่งไว้
พุ่นน่ะ
สี่คน
สิใส่ซ้อนกันบ่
โอ้
เดี๋ยวว่าสิใส่ซ้อนกันจังดำไวๆ
เอ้ยซ่อนกัน อันใส่สุดซ้ายปีลงมาดำหน้า
ว้าแต่สุดใส่ติลงมาดำนา ทีมงานเสือแดงว่าซั่น
ทีมงานเสือแดง
ที่พาลุงฝากมาให้หั้นแหละแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ เฮายังบ่ทันทันซักหั้นนะ
ทีมงานเสือแดง
ทีมงานเสือแดง พ่อก็เสือแดงแม่ก็เสือแดงน้องมอสก็เสือแดง แสบน้อยเสือลายเสือเนาะอันแสบน้อยขึ้นแล้ว
สีแดง
ว่านนี่สีแดงเบิด
จะเป็นน้องเยี่ยม
หมูเป็นแพงก็ให้สีแดงไว้ก่อนไงยังวะ
อืม
หมูมีแพงกับสีแดงไว้ก่อนเขาเจ้ายังวะ
อืม
พุทธทุกหลาบโอ้หัวหัวผมนี่
เพราะอาเขาเจ้าเดี๋ยวด้านหน้าเขาเจ้าเป็นผู้แจ้หน้านะ
คือกันบ่ได้ขุด เพราะมักจกบ่มี
บ่แล้วนี่รถไถปั่นโค้งไปเลยเด้
มีแต่อันนั้น แต่เราไทยปั่นโค้งเอาขึ้น
เออทำมีแนวซ้อนคันเด้ปาดไปได้พอปาดบนโบโบโบเขาเลิกก็ได้นะ ปกติปาดเลยตัว
ให้ตัวเนี้ยบ่ได้ตกตะกะสันพิกายนี่ตก
แต่ละปี
ปีนี้ดำก่อนหมู่เลย
แต่ก่อนด้านน้ำล้างหมูกูปีกูปี
อืมเจ้าก็ดำก่อนเจ้าว่างามบ่จักปีนี้
จังหวะนั่นแหละจังหวะนะด้านก่อนหมูปีนี่ว่ะ
อืม
แต่ละปีนั้นล้าง
คนดำไห้ดำหน้าก็ลายไปลงเลยขอเขาเจ้าไผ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 ก็ดำเบิด ผู้ทางผู้ก็ได้ ทางเราผู้
ตกกล้าก่อนหมูให้ด้านน้ำล้างเขาปีนี้
อืม
กล้าก็ได้งามก็ได้กล้าปีนี้ก็งามเหมือนกัน
งาม
แต่ตกลงตรง
อวยลงเลยบัดนี้
แล้ว
อืม ทางนั้นก็
ยัดขนาดแล้วคือเอา
เขาอาเขาลุงเขาเจ้าดำ พี่กายนี่ไปเกี่ยวเขาซอยเหล้าคือไปดับนาซอยเหล้าอ่ะ
ปีนี้เขาสิแล้วน้ำล้างเขาหรือสิแล้วก่อนเขาแหละ
จักและพังเบิ่ง
คันข่าวพ้น
จ้างที่วางเขาแล้วก่อนนะจ้าง
อืม
อันนั้นมีเงินจ้าง
กับปู พูด
คันข่าวพ้นพ้นบทตกในเขาสิแล้วก่อนเขาหัวน้ำหน้าเขาบูด
ไตห่วยๆอยู่ อืม
คันข่าวพ้นตกลงมาเนี่ยยายเขาเจ้าแล้วก่อน
เออ
หัวน้ำหน้าเขามันบูดเด้เขาเจ้าสิบริดำนั่นนี่อีกสองมือนี่
อืม
เขาเจ้าสิบริดำนี่น้ำเขาจะสิเปิดปะ
อันเฮายืนเลือกแต่ไปสมุงไง
ขาดหัวโกนเนาะ
เออ กะมันขาดย้อน แต่ว่ามันมันบ่มีลายมัดดอกว่ามันขาดอยู่ในตาตัวนั้นเด้ตัวอีแม่ลูกนะกับเฮาลูกกะเก้ามัดนะ
คุยกันแหละ
เออ
วันคุยสามมืออีกลูกใหม่
เพราะนั้นว่านพุ้ยใส่ใหม่เมื่อวานนี่มันลกยาก
แต่ละพี่ก็บอกขาดหัวโกนเนาะ
ลกกะเกือบเบิดครึ่งตากะบ่ร้อยมัดว่าซั่น ได้กะเก้าสิบกว่ามัด
เก้าสิบกว่าหมัดกล้าเบิกตึงหนึ่งละ
กะเบิดครึ่งกันเกือบเกือบครึ่งตา
ปีนี้เขาเจ้าว่าเขาสิมา
ฮะ
ปีนี้ เขาเจ้าว่าคันปีได้แต่ทุกก้าออกร้ายนั่นเขาเขาเบิกมาเขาเจ้าว่า
อืม
ปีนี้นั่นรับรองว่าเขามาแล้วมันไผก็กล้าไผก็บอก
เออกะไผๆๆก็บ่ออกเด้
กล้าลุงแลนน่ะพอดีพอตกเขาปลูกสอบหนึ่งแล้วออกเป็นกระเจงกระยา
เบิ่งคือกับอันนั้นน่ะเราบ่ได้เรายังทันเอาพุ้ยมาวางจ้ะ
เจ้าบุพหน้าอยู่ พอลุงแลน ที่แรกของเพิ่นน่ะตกสองตาเรือหน้าปีนี้ยังบ่พอ
สงสัยอยู่
เออสองตา
หันเด้อหันเด้อนั่นแล้วนั่นบอลน่ะยังยังอยู่
เนาะยายอ้วนยังอยู่กลางอยู่เนาะ ยายอ้วนยังพันออกมาอยู่
แล้วมันเทียมห้อย แค่เป็นเฮาดำซอยกะ
นั่ง
เรียบร้อยแล้ว
ก็แล้ว เรือเสือ
พุ่นน่ะ
นั่งดำยังเละ
วัดเพิ่นสิเว้า
มันดำไว้ได้ปีนี้เพิ่นได้
ก็สิดำไว้กะพร้าวขึ้นว่าซั่น
ไว้เลย เออ
ฮ้อนแดด
หัวเพิ่นเนี่ยมักปั้นได้เพิ่นเลย
ปั่นครึ่งหนึ่ง
ลบกันบ่ได้ ไปแล้วก่อนขึ้นก่อน
มาขึ้นได้สะแล้วได้ดินะ
ยังยังบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว ยังบ่เหลือบ่หลายปานใด มีพอกับประมาณมัดหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณมัดหนึ่งก็แล้วแหละ
โอ้บอกหน้าโรงเรียนคือว่าฮ้อนแต่ว่าหน้านี่นะ
มันเป็นแนวใด
มันฮ้อน
น้ำร้อนบ่
ไปเด้อลุงเอ้ยขึ้นเด้อบาทเด้อขึ้นฟ้าได้
<laughs> ชวนลุงขึ้นล่ะ
อยากให้ช่วยอยู่บ่ลุงแม่ลุงไป
โธ่
ไอ้ช่วยนี่สามบาทบ่ละ
<laughs> กกละเศร้าบาท โอ้ได้หลายเศร้าอยู่แล้วค่ะ
อยู่ปักลายดอกปัก กล้าก้าวกล้ามัดหนึ่งกันรวยเลย โอ้ มันสิไปได้ยังเขา มันมันกล้า
คือมากกว่ากระไทยโลกก็ได้
น้ำบัดกะว่าซั่นมื้ออื่นแล้วก็โลกใหม่
มาน่ะดำให้ได้ก็ได้ อ่าเพราะว่าดำให้ได้ก็ได้
พอกะมันก็งามอยู่แต่ว่ามัน โปด
โอ้มันไกลเลย
โปดก็บ่ค่อยโปดดอกแต่มันขาดแบบว่า กะมันน้อยมันหลาวบ่ได้หลาย
เอามาสิ
พอดีพอเลย
นี่ตัวก่อน จักลายดับ
ใกล้สิแล้วล่ะปะลุงเอ้ย ยังเหลือหน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยังขึ้นเมื่อสิไปซื้อให้กินดอก บ่ายสองยังลงมาบัดนี้
โอ้ ตรงมาทางอยู่ว่าพุทธซอยกับพุทธ
เอ๊ะยังมีโฮมอยู่ได้มื้อนี้นะ จักหน่อยแดดจักหน่อยบด
ได้จะให้ลุงมื้อนี้ลุง
ฮอในก็สิได้ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้า
สองลัก สองให้
สบายดี
เอากันได้